ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลย เก็บอยู่ในหัวใจฉัน คิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอ ไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญาจะอยู่รอที่ตรงนี้ ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ไกลห่างคนละฟ้า แต่ด้วยรักและศรั เธอจะเชื่อมใจถึงกันแทนสัญญา ด้วยหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอ ได้เลย เก็บอยู่ในหัวใจฉันคิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอ ไม่เคยลบเลือน
วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญา จะอยู่รอที่ตรงนี้ ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป
วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญา
จะอยู่รอที่ตรงนี้ถึงรู้เธอไม่กลับมา
แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป
ไกลห่างคนและฟ้า แต่ด้วยรักและศรัทธา จะเชื่อมใจถึงกันแทนสัญญา ด้วยหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรัก
บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุม นักเรียนชั้นป.6 ทุกคน และแล้ววันสุดท้ายก็มาถึง หลังจากนี้ก็ไม่มีคุณครูแล้วนะคะ ไม่มีคุณครูที่คอยบ่นนักเรียน คุณครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขออวยพรให้นักเรียนพบเจอแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อกับคุณแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของคุณครูคนอื่นๆต่อไปนะคะ คุณครูก็ดีใจมากที่นักเรียนทุกคนจะได้ไปเรียนต่อนะคะ ถ้ามีอะไรถึงแม้ว่านักเรียนจะออกไปแล้ว คุณครูก็ยังคงเป็นคุณครูของนักเรียนตลอดไปนะคะ สามารถปรึกษาได้เสมอ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ I love you, baby.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับคุณครูนะคะ คุณครูฟาติมาวาจินะคะ ถึงแม้คุณครูจะไม่ได้สอนพวกเรานะคะ แต่อย่างน้อยคุณครูก็ได้การทำกิจกรรมร่วมกับพวกเรานะคะ ก็ได้พบปะได้พบเจอกับพวกเรานะคะ บ่อยๆคุณครูก็ขอให้พวกเรานะคะ ทุกคนประสบความสำเร็จในด้านของการเรียนนะคะ อีกไม่กี่วันข้างหน้า พวกเราก็จะจบจากโรงเรียนแห่งนี้แล้วครูขอให้พวกเรานะคะนำความรู้ความสามารถที่เรามีนะคะ ไปต่อยอดไปศึกษาต่อนะคะ ตามที่ตัวเองใฝ่ฝันนะคะแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กที่ ซอและซอลีฮะนะคะต่อไปข้างหน้านะคะ การวางตัวนะคะ อะไรต่างๆของเรานะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ขอบคุณ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก่อนอื่นนะครับครูขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็คือปีนี้ก็คือ ปีสุดท้ายของนักเรียนแล้วนะครับก็คือ ไม่กี่วันแล้วนะครับก็คือนักเรียนก็จะจบกับโรงเรียนนี้นะครับจะอำลากับคุณครูทุกคนนะครับ คุณครูก็ ฝากให้พวกเราทุกคนนะครับได้เรียนต่อทุกคนนะครับแล้วก็เป็น ลูกที่ดีของบิดามารดาแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมทุกคนนะครับคุณครูก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือขอมาอัพทุกคน รักและคิดถึงนะครับบ๊ายบาย
อัสสลามุอะลัยกุม คุณครูมาริยาเองนะคะ เด็กๆค่ะ ในเมื่อลูกๆจะจบป.6 ไปแล้วคุณครูก็ขออวยพรให้ลูกที่น่ารักของครูทุกๆคนเนี่ย มีความตั้งใจเรียนไปศึกษาต่อให้สูงๆ แล้วก็ให้ลูกของครูประสบความสำเร็จทุกๆด้านที่ลูกๆต้องการ แล้วก็ หากคุณครูคนนี้ทำให้ลูก ผิดใจหรือรู้สึกไม่ดีคุณครูคนนี้ก็ขอมาอัพต่อลูกๆด้วยนะคะ รักลูกๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสำหรับคุณครูสุจานีนะคะ ก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ให้สมหวังทุกประการนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาหากคุณครูได้ทำผิดพลาดสิ่งใด คุณครูก็ขอมาอัฟมาณที่นี้นะคะ และต่อไปหากเด็กๆคิดถึงคุณครู ก็สามารถกลับมาเยี่ยมคุณครูได้ที่โรงเรียนบ้านบ่ออิฐนะคะ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดี มีความสุขค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ครูก็คนหนึ่งนะครับ ที่ก็ให้นักเรียนที่จบปีนี้ป.6 ปีนี้นะครับ มีความสุขนะ ก็เป็น เด็กดีของพ่อแม่นะครับ ก็โตขึ้นนะ ข้างหน้าก็ พยายามเรียนให้สูงๆนะครับ จะได้ มีอาชีพดีๆเหมือนคุณครูของโรงเรียนบ้านบ่ออิฐทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขครับ โชคดี บ๊ายบาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียน ปีนี้ครูก็ไม่ได้ไปกับนักเรียนเนาะเพราะว่า ครูติดธุระนิดนึง แต่ว่าใจจริงครูก็อยากจะไปร่วมกับนักเรียนนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ครู ผูกพันแล้วก็รักกับนักเรียนมากๆเลยรุ่นนี้นะคะ แต่ยังไงก็ครูก็อยากจะอวยพรกับนักเรียนนะคะว่าขอให้นักเรียนทั้งชั้นของปีนี้ก็คือขอให้มี ความสุขโชคดีตลอดไปเลยนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่และก็เป็นที่รักของครูทุกคนเลยค่ะเย้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ
เอาละในส่วนของคุณครูอัชรานะคะ คุณครูก็มีข้อฝากเล็กๆน้อยๆสำหรับนักเรียนที่จะจบไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ลูกออกไปจากโรงเรียนนี้ ลูกก็จะเจอสังคมใหม่ ไม่ว่าลูกจะไปเรียนที่ไหนๆ ไม่ว่าลูกจะไปอยู่ที่จุดใดที่ไม่ใช่ หมู่3ตำบลบ้านกลาง หรืออยู่ที่โรงเรียนบ้านบ่อเอ็ด ลูกจะเจอสังคมที่กว้าง ใหญ่ขึ้น เจอเพื่อนที่มาจากหลากหลายสถานที่ เจอเพื่อนที่หลากหลายอารมณ์ เราอยู่โรงเรียนบ้านบ่ออิฐ เราเจอเพื่อนแค่ 15-16 อารมณ์ใช่ไหมคะ พอเราออกไปจากโรงเรียนบ้านบ่ออิฐตรงนี้ ลูกจะเจออีกเป็นร้อยเป็นพันอารมณ์ เป็นร้อยเป็นพันพฤติกรรม เป็นร้อยเป็นพันนิสัย เพราะฉะนั้นคุณครูขอฝากว่า ถ้านักเรียนไม่ว่านักเรียนจะไปศึกษาต่อทางด้านศาสนาหรือทางด้านสามัญ มันดีทั้งหมดแหละนักเรียนในความคิดของคุณครูนะคะ แต่เราต้องไปให้ถึงจุดสูงสุด หรือไปให้ถึงจุดที่เราวางคาดหวังเอาไว้ อย่าไปแค่ครึ่งครึ่งกลางๆ มันจะไม่ทำให้เราเกิดการพัฒนาตัวเองนะคะ ต่อไปก็คุณครูก็ขอฝาก เราไปอยู่สังคมใหม่ เราควรมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนๆทุกๆคน เท่าที่เราจะทำได้ ข้อที่2นะคะ ให้มีความสามัคคีในหมู่เพื่อนฝูงของเรา ในหมู่ห้องเรียนเรา ในหมู่โรงเรียนเรา ไม่เหมาะที่จะไปแบ่งแยกแบ่งพรรคแบ่งพวก หรือว่ายกพวกตีกันตามภาษาวัยรุ่นที่นักเรียนได้ยินในข่าวโทรศัพท์ ข่าวทาง Facebook ทางโทรทัศน์อะไรทั้งสิ้นที่นักเรียนเคยได้ยินได้รับฟังมานะคะ และก็ต่อไป ให้มีความอดทนซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียร นะคะ ขยันตั้งใจเรียนไปให้สุด และก็ให้ใช้สื่อทางโซเชียลทางโทรศัพท์ทาง Facebook ทางทีวีทางไลน์ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนให้มากที่สุดให้นักเรียนเอาสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ จากสื่อโซเชียลที่นักเรียนได้ดูมาใช้มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับชีวิตประจำวันของเรา นะคะเราไม่จำเป็นหรอกที่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบ รูดอะไรนะใช้ชีวิตแบบเลิศหรูต้องมีโทรศัพท์แบบ iPhone 3-4 หมื่นนะคะอันนี้คุณครูไม่สนับสนุนเพราะว่าทำไมคะเพราะลูกๆยังไม่มีงานทำตอนนี้ลูกๆยังขอเงินคุณพ่อคุณแม่ใช้จ่ายอยู่ใช่ไหมคะเอาละครูก็ไม่อยากจะพูดมากแล้วนะคะท้ายสุดนี้ก็ขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะดลบันดาลเปิดจิตเปิดอกเปิดใจให้ลูกๆนักเรียนทุกคนมีความซื่อสัตย์มีความขยันมีความหมั่นเพียรมีความอดทน กับแบบทดสอบและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของลูกลูกยังต้องต่อสู้เดินหน้าไปอีกเยอะมากมายกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ อยู่ในวัยผู้ใหญ่อยู่ในระดับการเรียนมหาวิทยาลัยนะคะใครมีอะไรอยากจะคุยกับคุณครูเพิ่มเติมก็ให้หลังจบจากนี้คุยได้ปรึกษาได้บอกเล่ากล่าวได้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับครูนานะคะ ครูขอดุอาให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข แล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ คิดถึงคุณครู คิดถึงน้องๆ คิดถึงบ่ออิฐก็อย่าลืมมาเยี่ยมนะคะ มาหาได้นะ บ๊ายบาย
คิดถึงคุณครูคิดถึงโรงเรียน
สำหรับครูนะคะ ก็
ที่ผมนั้นได้นั่งเขี
ดีใจนะที่นักเรียนจะจบจากที่นี่แต่ก็คุณครู
ยน ผมเคยเป็น เด็กที่เก
เป็นห่วงนะคะ
เร
ยังมีเรื่องเป็นห่วงเกี่ยวกับนักเรียนที่จะไปเรียนต่อหรือว่าใช้ชีวิตต่อไป
ที่ทำชีวิตตัวเองเส เพ วันนี้ผมมากับอภัยคุณครู
ถึงแม้ว่านักเรียนจบจากที่นี่แต่ครูก็ยังรู้สึกว่านักเรียนก็
ผมก็ยังคิดถึงนะ love you
ตัวเล็กๆอยู่ดีนะคะ เป็นห่วงในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
คุณคือ number one only you
ขอให้นักเรียน ออกไปแล้ว
พวกผมก็ยังรักคุณครู
รับแต่สิ่งดีๆจากที่นี่ไปใช้ชีวิตต่อไปนะคะ
คิดถึงตอนเราเคยมีความสุขด้วยกันและมันทำให้เรานั้นได้ผูกพัน
ขอให้นักเรียน อดทน เพราะว่าการเรียนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการอดทน ถ้าเราไม่อดทน เราก็จะเรียนไม่จบครูขอฝากไว้นะคะ
และเพลงนี้มันเขียนออกมาจากใจ
แล้วก็ขอให้นักเรียน เป็นเด็กด
จากลูกีศิษย์
มีอีหม่านให้เยอะๆนะคะ
คน นี้ที่ยังรักครูงาคิดถึ
มีอีหม่านเยอะๆแล้วก็ให้รักตัว
ตัวเองให้มากๆ ฝากไว้นะคะ ขอให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคมต่อไป โอเค วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครูซ่านะคะก็ขอให้นักเรียนชั้นป.6 ทุกคนเลยนะคะ มีแต่ความโชคดีแล้วก็ไม่ว่าหนูจะไปเรียนต่อที่ไหนก็ตาม ก็ขอให้หนูได้เจอกับครูที่ดีๆ เพื่อนที่ดี แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณครูอยากฝากไว้ก็คืออยากให้พวกเราใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น เราโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งก็ต้องมีสติมากขึ้นนะคะ รักตัวเองให้มากๆ โชคดีนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับครูรสนานะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขความเจริญในหน้าที่ของนักเรียน ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กดีของสังคม และครูก็ขอให้ทุกคนได้เรียนต่อสูงๆ มีหน้าที่การงานที่ดีกันทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ ได้ศึกษาต่อนะคะ ได้เรียนต่อนะคะ ในชั้นที่ระดับสูงขึ้น แล้วก็ให้มีความสุขในการเรียนนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูนะคะ วัสสลาม
แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลยเก็บอยู่ในหัวใจฉันคิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญา เธออยู่รอเธอตรงนี้ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป